โอ้โห ขึ้นต่อหน้ารอนั่งดูมันขึ้นก่อนครับให้มันตายใจก่อน <laughs> โอ้โหเดือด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 ขึ้นนานด้วย
ถ่ายดิถ่ายดิ
ขึ้นแบบนี้ไม่เกรงใจกันเลยนะฮะ
โอ้ปวดแขน
โดนอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ขึ้นต่อหน้าเลยครับ นี่ หนึ่งแต้ม คนละหนึ่งแต้มแล้วนะครับกับโปรจิ๋ว เดี๋ยวเราจะไปตี กระสูบกันก่อนนะครับโหเห็นกระสูบขึ้นน่าจะขึ้นอีกแล้วครับขึ้นเดือดมากเมื่อกี้พายเรือไปตั้งนานก็ยังไม่ลงนะครับ นี่หนึ่งแต้มได้กับข้าวเที่ยงแล้ว เดือดนะ ขึ้นเดือดมาก ขึ้นอีกแล้วครับ เดือดครับกระสูบเดือดครับ
โคตรเดือดอะ จ๊อบได้กี่แต้มนะ
โอ้โหขึ้นเดือดมากเลย ขึ้นเป็นพักๆช่วงๆนะครับแต่เดือดครับเดือด ขึ้นไม่ไกล โอ้11 แต้มแล้วครับผม <laughs> ตีจนเมื่อย โดนอีกแล้วครับ โอ้โห แสบมือ <laughs> โอ้ยขึ้นไม่หยุดเลยครับ <laughs> เดือดมาก ติดตามชมผลงานกันต่อ นี่ครับโปรจิ๋ว โอ้โห โอ้โห อุ้ยชุบ
เดี๋ยวเขาก็อยู่กันไม่ได้หรอก
ขึ้นไม่หยุดเลย
อยู่ช่องไอ้จ๊อบดีกว่า กินน้ำก่อน
โอ้แดดร้อนมากครับ
กินน้ำ
เอาให้กูขวดหนึ่งนะ
เอาน้ำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตีกระสูบกันต่อนะตอนบ่าย
เอาน้ำอะไร
เอาเป๊ปซี่ เอ้า น้ำหายไปไหนหมด
น้ำหมด น้ำหมด
โอ้โห
น้ำหมดเลย
โอ้น้ำหมดน้ำหมด <laughs>
บอกมึง
นี่ครับผลงานครึ่งเช้า ตีจนปวด
เย็นเดี๋ยวแตก
แล้วเจอกันครับ